สวัสดีครับ test จะมา test ให้ก่อนส่งครับ กีตาร์ตัวนี้สวยมาก มาดูกันทีละส่วนเลยครับ body รอยขนแมวแทบไม่มีเลยครับ ใช้งานมาน่าจะไม่มากครับ หลายเฟรมจัดมาก อะไหล่ฮาร์ดแวร์ยัง กริบอยู่ครับ ด้านหลัง เป็นกีตาร์ จะเป็น จะว่าเป็นกีตาร์ชาวร็อกก็ว่าได้ครับ เพราะว่ามันเสียงมันดุดันแล้วก็ output ค่อนข้างแรง เล่นกับร็อก น่าจะดีกว่าครับ ไม่มีรอยแตกหักเสียหายครับ คอ เฟดยังเต็มอยู่เลยครับ หัว serial number อยู่ตรงนี้ครับ หัวก็ใช้งานได้ ปกติสภาพสมบูรณ์ ไม่มีแตกหักเสียหายครับ คอก็เนียนๆครับ รอยก็ไม่มีครับ สภาพสมบูรณ์ มาพร้อมเคส คู่ตัวอย่างดีครับ กีตาร์ยี่ห้อ Curviscent ครับ ไม่ผมไม่รู้ว่าผม อ่านถูกหรือเปล่า เปล่าๆ อ๋อบอกก่อนครับ ผมเพิ่งถอดเฟือกออกมาครับ ก็เล่นอะกีตาร์จะไม่ถนัดครับ ยังยกของหนักอดีตแรงๆมากไม่ได้ครับ แขนเกือบหักมาครับ เดี๋ยวมาฟัง มาฟังภาคอิเล็กทรอนิกส์กันครับ อันนี้เป็นปิกอัพตัวบิด ปิกอัพตัวบิด Sustain ยาวมากครับ ยาวไปกิโลเลยก็ว่าได้ นี่ครับ ถ้าไม่หยุดจับให้มันหยุดนี่ก็ยาวๆเลยครับ แล้วก็ แก๊กผสมระหว่างหน้ากับหลังครับ ต่อไปเป็นแก๊ก neck ครับ ตัวนี้เสียงอะคูสติกค่อนข้างดีครับ ดีเลยก็ว่าได้ครับ เสียงมันจะดังดีเปล่าๆนี่คือปิด volume อยู่แล้ว ประมาณนี้ครับ อันนี้ volume ครับ ถ้าเล่นแนวดุๆล็อกๆ output แรงๆเนี่ยผมว่า match เลย pickup output ค่อนข้างแรงครับ ดีดเสียง clean ได้ รู้สึกว่ามันมันลั่นมันดังครับดีครับ อืม เดี๋ยวมาลองแก๊กผสม มาฟังภาคไลฟ์กันบ้างครับ แค่นี้แตกตู้ครับ เสียงดุดันมาก นี่แก๊กเน็กครับ บิด ผสมครับ ลด volume output ก็ยังแรงดีครับ ตัวนี้เท่าที่ผมลองน่าจะเป็น Q Switch ครับ Q Switch เอาไว้ทำอะไร กดติดปล่อยดับครับ ก็คือ Q Switch ก็คือถ้าเลื่อนมาด้านหน้าครับเสียงกีตาร์จะออก ถ้าแบบว่ากดลงไปเสียงกีตาร์จะปิดครับ เอาไว้เป็นลูกเล่นสำหรับชาวร็อกครับ เพราะว่าถ้ากดปิดนี่ไป กีตาร์ไม่มีเสียงครับ ไม่ว่าจะ ทำยังไงก็ไม่มีเสียงครับ เดี๋ยวจะตกใจเวลาลองว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีเสียง มันเพราะว่าผมว่ามันน่าจะเป็น kill switch สรุปกีตาร์ตัวนี้ก็มี volume กับ selector เท่านั้นครับ ไม่มีโทน เล่นแนว Big Ass ดีไม่ต้องห่วงครับ ดุดุดันดันอย่างนี้แบบว่าเล่นสบายเลย อันนี้ผมเปิดเกณฑ์ไม่ได้มากอะไรครับ ก็เอาพุตก็ใช้ได้เลยครับ ก็เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ กีตาร์สวยมาก สภาพกิ๊บกิ๊บนิ่งๆเลยครับ ภาควงจร ภาคไฟฟ้าใช้ได้ปกติครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีคันโยกครับ ก็ ไป drop สายเล่นตามความชอบได้เลยครับ เนี่ยครับลายเฟรมจัดมาก เห็นกีตาร์สภาพนี้ กีตาร์ยี่ห้อนี้ ราคาแพงมากครับ มือหนึ่งอยู่ที่แสนปลายๆครับ ฟังไม่ผิดครับ แสนปลายๆ เป็นกีตาร์ที่ ชาวล็อก นิยมกันครับ ตัวแทนบ้านเราก็ String Shop ครับ ไปหาข้อมูลกันได้ โอเค เดี๋ยวผมรีบแพ็คจัดส่งให้ครับ เดี๋ยวพาไปดูเคสอีกทีหนึ่ง นี่เป็นเคสครับ โอ้โห เคสสวยมาก แล้วก็ใหญ่มาก แล้วก็ยาวมากนะครับ ผมก็เพิ่งเคยได้จับแบรนด์นี้เหมือนกัน เคสเขายี่ห้อ นี่ครับ ตัวล็อกนี่แบบว่า แน่นหนามากแน่นอนครับ กึบลงไปนี่แบบว่าโอ้โหแน่นมาก นี่ครับลงกล่องเรียบร้อย ของก็จะมี ใบ ใบสเปคครับ อันนี้คือ เคสครับสเปคของเคส นี่ แล้วก็ มี ถ่ายยากนิดนึงครับเพราะว่าผมเจ็บแขน มีใบ นี่ครับยี่ห้อนี้ครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ครับ สเคอร์วีเซน ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงครับ ใบคู่ ใบคู่ตัวมาให้ครับแล้วก็ มี ตัวล็อกสายของ Ernie Ball ครับ ก็คือเอาเนี้ยใส่สายสะพายครับ สายสะพายใส่ตรงนี้ครับเวลา จะล็อกก็ อ้อกุญแจเคสอยู่นี่นะครับเจ้าของบอก ติดไว้แล้วก็เวลาจะล็อกก็ กดตัวนี้ลงไปครับ จะมีวิธีล็อกครับแล้วก็ดึงออกมา ไม่แน่ใจว่าอ้อ นี่ครับ ด้านด้านข้างสองข้างนี้จะมีที่กดนะครับ ถ้ากดไปก็จะล็อก นี่ครับดึงไม่ออกแล้ว ถ้าจะเอาออกก็คือกดสองข้างนี้ครับแล้วก็จะดึงออกปกติ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยครับเพราะว่ากีตาร์แพงมาก ตัวบุ โหแน่นหนาครับ นี่ครับ หนาจริงๆ แน่นหนาจริงๆโอเคครับเดี๋ยวรีบจัดส่งให้ครับขอบคุณครับ